สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา EDOX Sky Diver Neptunian เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาแบรนด์ EDOX เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ Swiss ที่มีความเก่าแก่พอสมควรเลยนะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 1884 แล้วนะครับ คือว่าง่ายๆใน 130 ปีแล้วนะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเรียกว่าในไทยอ่ะก็เคยมีการเอามาทำตลาดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะห่างหายไปจากการรับรู้ของคนที่เล่นนาฬิกานะจนล่าสุดเนี่ยเขาก็มีตัวแทนจำหน่ายรายใหม่นะครับ แล้วก็เอาเข้ามาทำตลาดใหม่นะครับ ซึ่งทางแบรนด์ก็มีการส่งนาฬิกาให้ผมมาลองใช้งานนะ แล้วก็เรือนนี้เนี่ยเป็นเรือนที่ทางแบรนด์เนี่ยให้ยืมมาลองจับลองใช้งานลอง preview ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าก็ดูน่าสนใจดีนะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องเรือนนี้ว่ามันมีความดียังไง แล้วก็อะไรที่ทำให้นาฬิกาแบรนด์นี้น่าจะเป็นที่จับตามองในอนาคตนะครับ อันดับแรกเนี่ยมาคุยกันเรื่องตัวแบรนด์กันลึกลงอีกนิดนึงก่อนนะครับ คืออย่างที่บอกไปนะว่าด้วยความที่ EDOX เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เปิดตัวมาค่อนข้างจะนานแล้วนะครับ มีความเก่าแก่ประมาณหนึ่ง ซึ่ง story ประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะ คือเขาก็เป็นแบรนด์ที่มีนวัตกรรมหลาย ๆ อย่างอ่ะที่มันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ๆ ของโลกนะครับ เอาอย่างแรกเลยที่เขาเล่าบนเว็บไซต์เขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ทำนาฬิกา World Time อ่ะที่มันเป็นการดูเวลาได้ทุก time zone จริงๆ บนหน้าปัดเนี่ยเป็นเรือนแรก ๆ ของโลกเลยนะครับ หรือจะเป็นการคิดค้นแบบ double O-ring อ่ะที่มันเป็นตัวยางกันน้ำเข้าตรงเม็ดมะยมอ่ะใช้ยาง 2 ชิ้นมาช่วยกันทำให้แบบมันกันน้ำได้มากขึ้น อันเนี้ยเขาก็บอกว่าเป็นคนแรก ๆ ของโลกเลยที่ทำระบบแบบนี้นะครับ ซึ่งใครที่อยากจะรู้ว่า EDOX มีการคิดค้นอะไรมีนวัตกรรมอะไรอีกเนี่ยก็ไปตามอ่านได้บนเว็บไซต์ของเขานะ คือเขามีไล่เรียงไทม์ไลน์มาค่อนข้างจะชัดเจนเลย เรียกว่าประวัติก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ส่วน line up ของเขาเนี่ยก็มีให้เลือกหลายรุ่นเหมือนกัน คือถ้าเกิดใครไปเปิดดูเว็บเนี่ยจะเห็นว่าซีรีส์เขาเยอะมากนะ มันมีตระกูลแบบ CO1 มี Neptunian ก็คือตัวนี้นะครับ มี Delphin นะครับ North Sea อะไรต่างๆนานาเนี่ย คือหน้าตาแต่ละตัวก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปเยอะนะ แต่ว่าสไตล์ของ EDOX เนี่ยผมจะมองว่าเขาเป็นนาฬิกาที่มีความแบบโบอะนะครับ คือมีความดุดัน มีความชัดเจน แล้วก็ดูแบบ Sport แบบสายลุยๆหน่อยนะครับ คือหน้าตาจะมาแนวนี้เกือบทั้งหมดเลยนะ ซึ่งวันนี้ก็หยิบเอาตัว Neptunian มาให้ดูกันนะครับ ซึ่งจริงๆนาฬิกาตระกูล Neptunian เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ทาง EDOX มีการเปิดตัวมานานแล้วเหมือนกันนะครับ ประมาณ 50 ปีละบวกลบแถวๆนี้นะครับ ซึ่งเดิมทีอ่ะเขามีการทำให้เรือน ซึ่งที่มาที่ไปของตัว Neptunian เนี่ยต้องย้อนกลับไปประมาณ 50 ปีที่แล้วนะครับ ทางแบรนด์ EDOX เนี่ยเขาก็มีการเปิดตัวรุ่น Sky Diver นะ เป็นนาฬิกาดำน้ำแหละ แต่ว่ามีคำว่า Sky อยู่เนี่ย ก็เพราะว่าเขามีการทำนาฬิกาเพื่อให้แบบคนที่เป็นพลล่ม คนที่เป็นแบบนักกระโดดร่มของกองทัพนะครับ เอามาใช้งานนะ และหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีการเอามาปรับปรุงพัฒนาให้มันมีความสามารถในการดำน้ำมากขึ้นไปอีก สุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Sky นะครับที่เป็นท้องฟ้าแล้วก็ Diver ที่เป็นการดำน้ำนั่นเอง แล้วก็คำว่า Neptunian เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะพอคุ้นๆกันดีนะครับว่า เนปจูนอ่ะจริงๆก็คือชื่อของดวงดาวนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปจากเทพองค์หนึ่งของทางโรมันนะครับก็คือเทพเนปจูนนั่นเองคือถ้าเกิดเป็นฝั่งกรีกเนี่ยเขาก็จะเป็นเทพโพไซดอนนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเทพประเภทเดียวกันหรือว่าองค์เดียวกันก็พอได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็เรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละประเทศของเขาอะแต่ว่าโดยลักษณะแล้วเนี่ยก็เป็นเทพทางสายน้ำเทพทางน้ำถือไตรเดนต์อะไรแบบนี้คล้ายๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีที่มาที่ไปจากเทพเนปจูนนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นการเชื่อมโยงกับความแบบเป็นนาฬิกาดำน้ำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับโอเคที่มาที่ไปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของนาฬิกากันบ้างดีกว่าว่าเรือนนี้สเปคมันเป็นยังไงบ้างนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับเรือนนี้เนี่ยอยากให้ดูสีหน้าปัดก่อนเป็นสีหน้าปัดที่สวยมากนะคือหลายๆคนจะพอรู้ว่าผมอะแพ้ทางโทน turquoise โทนแบบฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็มีการ gradient เข้มๆข้างนอกเข้าด้านในแบบนี้ผมแพ้ทางมากๆเลยอะผมเห็นเรือนนี้ปั๊บเนี่ยแบบ มาอีกละนะครับโซนแบบนี้กลัวจะหักห้ามใจไม่อยู่มากๆนะครับถือว่าเป็นเฉดที่สวยมากนะครับแล้วก็สีเนี่ยมันจะออกแบบเป็นเขียวประมาณสัก 80-90% นะแล้วก็อมฟ้ามาสัก 10% อะไรแบบนี้นะครับก็เป็นเฉดที่กำลังดีเลยมองปั๊บก็นึกถึงพวกน้ำทะเลที่มันเป็นสีเขียวๆมรกตอะไรแบบนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับสวยมากนะแล้วก็สังเกตดูว่า chapter ring อ่ะมันจะมีการเล่น detail เป็นแบบ text เรื่องสเปคต่างๆเช่น high pressure resistance นะครับรับแรงดันน้ำได้สูง100 ATM นะครับแล้วก็ 1,000 เมตรด้านขวาก็คือเรือนนี้สเปคการกันน้ำอ่ะ 1,000 เมตรนะซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนมองครั้งแรกอาจจะแบบ ปกตินี่นาฬิกาปกติทั่วไปก็100เมตร200เมตรได้ปกติอยู่แล้วแต่อันเนี้ยไอ้100ที่ว่ามันเป็น100 ATM นะครับแล้วตัวเมตรมันคือ 1,000 เมตรนะหมายความว่ามันกันได้มากกว่านาฬิกาดำน้ำโดย standard ในตลาดเนี่ยประมาณ 5-10 เท่าเลยนะครับก็ถือว่าสเปคการกันน้ำนี่แบบโหดเอาเรื่องเลยนะสำหรับเรือนนี้นะครับแล้วก็ผมชอบดีไซน์ที่เขาแบบเอาสเปคต่างๆมาไว้บน chapter ring มากเลยคือแบบมันดูเป็นการวางเทคลงไปในตำแหน่งที่ไม่ค่อยเจอมันมีเทคเท่าไหร่นะครับปกติ chapter ring มันก็จะแบบเป็นเส้นเรียบๆอ่ะหรือไม่ก็เป็นเส้นขีด marker ใช่ไหมครับแล้วก็ไอ้พวกตัวเลขพวกนี้มันจะมาอยู่ด้านล่างตรงนี้แต่ก็โอเคเรือนนี้มันอาจจะตัวเลขแน่นแล้วนะครับก็เลยขยับขึ้น chapter ring ซะเลยซึ่งแบบสวยมากนะครับมันคือหนึ่งในไอเดียที่ทำให้นาฬิกามันดูแบบมี detail มีลูกเล่นขึ้นอีกเยอะเลยนะแค่การย้ายเทคมาไว้ตรงนี้นะครับก็เท่มากนะครับซึ่งแน่นอนไอการวางเทคตรงนี้มันทำยากมากกว่าแน่ๆนะครับเพราะว่าปกติการสแตมป์พวกเทคตรงนี้ลงไปบนหน้าปัดเรียบๆอ่ะมันง่ายๆอ่ะมันแค่ใช้ลูกบอลยางอ่ะจิ้มตัวหมึกแล้วก็แปะลงไปมันก็ได้ละนะครับแต่อันเนี้ยก็ต้องแบบมาไล่ตามโค้งตาม curve ตรงนี้นะผมว่าแบบโอเคเป็น detail ที่เห็นแล้วแบบจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ทำให้การใช้งาน Chapter Ring มันเกิดประโยชน์อ่ะมันก็ว่าอย่างนั้นได้เหมือนกันนะครับส่วนตัว marker ตัวเข็มเนี่ยก็มี lume มาให้นะตัว marker ก็เท่ดีนะครับเป็นลักษณะเหมือนลูกศรแบบเนี้ยคือลักษณะเหมือนลูกศรเมาส์อ่ะในคอมพิวเตอร์แต่ว่ามีการเล่นเป็นขีดๆแบ่งไอตัวสามเหลี่ยมเนี่ยเป็น3บล็อกนะครับก็ดูมีเอกลักษณ์ดีนะดูแบบไม่ค่อยเหมือนกับนาฬิกาในตลาดที่มันจะใช้เป็นแบบกลมๆหัวแบบเหมือน Mercedes อะไรแบบนี้นะครับ lume ก็เป็น Super Luminova นะครับเรืองแสงในที่มืดได้สบายอยู่แล้วนะครับนาฬิการะดับดำน้ำ 1,000 เมตรเนี่ยยังไง lume มันต้องดีอยู่ละ ส่วนกระจกเนี่ยเป็น sapphire crystal นะ การตัดแสงถือว่าทำได้โอเคนะครับ แต่อาจจะยังไม่ได้เกลี้ยงมาก บางมุมก็ยังมีสะท้อนอยู่บ้าง แต่โดยรวมถือว่าหลายๆมุมก็เห็นหน้าปัดได้เคลียร์ดี กระจกก็มีการหายไปในบางช่วงเหมือนกันนะครับ ตัวกระจกก็เรียบๆแบบนี้นะ ส่วนขอบ bezel insert เนี่ยเป็นเซรามิกสีดำเงาๆเลยนะครับ ก็เงางามดีนะครับ มีการเล่นแสงตามสไตล์เซรามิกอยู่แล้ว แล้วก็ตัวขอบเนี่ยสังเกตดูว่าหยักเขาจะมาแบบใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็มีความมนๆหน่อย ไม่ได้คมมากนะ อันนี้เวลาลูบๆมันจะแบบลื่นๆนิ้วหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวคลิกอ่ะผมว่าเป็นคลิกที่ดีมาก เพราะว่ามันเป็นคลิกที่แบบมันลงล็อกตำแหน่งได้ชัดเจนแล้วมันดูแข็งแรงอ่ะ คือนาฬิกาบางเรือนมันจะเคยมีปัญหาแบบเวลาเราคลิกอ่ะ บางทีมันจะชอบเลยบ้าง ชอบแบบออกแรงแล้วมันไม่ถึงบ้างใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยคือเหมือนแต่ละคลิกเขาอ่ะมีความแบบแน่นอ่ะ แล้วมันทำให้แบบมันลงล็อกได้แบบเป๊ะๆนะครับ เวลาเราขยับแต่ละครั้งมันเหมือนแบบไม่ต้องมากังวลว่ามันจะเลยอะไรมาก เพราะว่าการล็อกแต่ละคลิกมันมี grip ที่มันมีความแน่นแล้วก็แข็งแรงระดับหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ทำมาได้ดีนะ ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็เป็นตัวเรือนขัดเงาผสมขัดด้านนะครับ ด้านข้างเนี่ยอันนี้ก็ขัดเงามาเงาแวบเลย ก็แน่นอนจะมีรอยขนมงขนแมวเกิดขึ้นบ้างนะ อย่างอันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเป็นนาฬิกาที่ยืมมานะ แล้วก็รอยอันนี้มันก็แบบมีมาอยู่ละนะครับ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นนาฬิกาเรือน demo ที่ให้คนน้องคนนี้เขาลองจับดูอ่ะ มันก็เป็นการแสดงให้เห็นเลยแหละว่าไอ้ส่วนขัดเงายังไงมันก็จะเป็นรอยนะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ใช้งานไปก็เบื่อๆเป็นรอยเยอะก็ไปขัดอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีช่องฮีเลียมวาล์วมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานสำหรับนาฬิกาดำน้ำลึกๆมากๆอยู่ละ เพราะว่ามันต้องมีการเอาไปใช้ในสถานที่พิเศษที่มีแก๊สฮีเลียมที่แบบมันอาจจะวิ่งเข้าไปในนาฬิกา แล้วก็มันต้องการช่องสำหรับการที่ให้ก๊าซฮีเลียมมันขยาย มันหนีออกมาเวลาเราขึ้นบกอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีช่องพวกนี้อยู่เป็นปกติสำหรับนาฬิกาดำน้ำลึกๆ ด้านข้างฝั่งนี้ก็ขัดเงามานะครับ ส่วนด้านบนก็ขัดด้านมานะ ลองดู texture การขัดด้านนะ ความเนี้ยบถือว่าโอเคนะ เนี้ยบเลยนะครับ คือละเอียดยิบเลย แล้วก็ส่วนการเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นแบบมนๆนิดนึง จะยังไม่ได้คมมากนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดตัวเรือนมาแนวแบบสมบุกสมบันบึกบึนดูแข็งแรงมากๆ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปเทพเนปจูนแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ เป็นเทพที่ถือไตรเดนต์นะครับ เป็นตรีศูลนะครับ ก็3แง่งแบบนี้ แล้วก็รอบๆเนี่ยมีสเปคบอกไว้นะครับ จริงๆก็สเปคเนี่ยไม่ได้มีอะไร เพราะว่าเขาบอกไว้ที่หน้าปัดอันด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเกือบจะครบแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เขียน Swiss Made นะ การกันน้ำนู่นนี่นั่นก็ดูอีกรอบได้ที่ฝาหลังตรงนี้นะครับ ฝาหลังค่อนข้างจะนูนขึ้นมาประมาณนึงนะ ก็แน่นอนตามสไตล์นาฬิกาดำน้ำหนักๆนะครับ มันก็จะมีความใช้ฝาที่มันมีความโค้งหน่อยนะครับ เพื่อเอาไว้รับแรงดันน้ำนั่นเองนะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนขนาด case size มาวัดกันสักหน่อยนะครับ คือตามสเปคอะบอกว่า 44 มิล ซึ่งวัดออกมาก็ประมาณนั้นนะครับ 43 ไปปลายตีว่า 44 ก็ได้นะ ส่วนความหนาแน่นอนนาฬิกา 1,000 เมตรนี้เราไม่ได้สามารถจะเรียกว่าเป็นนาฬิกาที่มันบางได้อยู่แล้วนะครับ ออกมา 15.7 มิล เกือบ 16 มิลนะ อันนี้ถือว่าเอาเรื่องนะครับ คนข้อมือเล็กนี่ก็เหนื่อยนิดหน่อยนะครับ ส่วน lug to lug ก็อยู่ที่ 50.6 มิล ซึ่ง lug to lug โอเคนะ คือทีแรกนึกว่า lug to lug จะกลางกว่านี้นะครับ แต่ว่ามาแบบนี้ก็ คนข้อมือเล็กที่ไม่ซีเรียสเรื่องความหนาเนี่ยอันนี้โอเคนะครับใส่ใช้งานได้ แต่น้ำหนักเนี่ยแน่นอนนะครับว่าอันเนี้ยขนาดเป็นสายยางนะ เดี๋ยวลองดูนะว่าน้ำหนักออกมาเนี่ยอยู่ที่ 149 กรัมนะครับก็ถือว่าหนักแหละนะครับถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาสายยางด้วยกันเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นนาฬิกาดำน้ำสายยางอ่ะแล้วสเปคกันน้ำสักประมาณ200 เมตรอ่ะมันอาจจะอยู่แถวๆ120 กรัมหรือว่า100 นิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยไปประมาณ150แล้วก็ถือว่าใส่ใช้งานรู้สึกได้แน่นอนนะครับเรื่องความถ่วงนะแล้วก็ยิ่งนาฬิกาที่ตัวเรือนหนักๆอ่ะแล้วมันมากับสายยางอ่ะมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่านาฬิกามันมีน้ำหนักมากขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันจะไปกองกันตรงที่ตัวเคสนะครับคือถ้าเกิดนาฬิกามัน150 กรัมแต่ว่าเป็นสายเหล็กอ่ะผมว่ามันจะมีความกระจายกันโดยรอบๆได้ดีกว่านะครับคือมันจะกระจายน้ำหนักกันถ่วงข้อมือแล้วจะไม่รู้สึกมากเท่าไหร่แต่อันเนี้ยรับประกันได้เลยว่าขึ้นข้อปั๊บเนี่ยรู้สึกถึงแรงกดแน่นอนนะครับสำหรับคนข้อเล็กนะ ส่วนตัวสายเนี่ยมีจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับเป็นระบบที่ดีมากๆเลยคือตอนแรกผมเห็นสายปั๊บเนี่ยเฮ้ยทำไมดีไซน์เขาประหลาดจังเลยอะฝั่งนี้ก็เจาะรูฝั่งนี้ก็เจาะรูเอ๊ะทำมาทำไมนะครับซึ่งก็มาค้นพบว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันเป็นการเจาะรูเพื่อให้เราสามารถตัดตัวตรงนี้ออกอะเพื่อขยับตัว buckle เข้ามาได้คือเราสามารถปรับไซส์ฝั่งที่มี buckle ได้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากบนนาฬิกานะเพราะว่าโดยส่วนมากถ้าเกิดให้เป็นสายแบบนี้มาเนี่ยเขาก็จะปรับระดับด้วยตัวรูที่เจาะมาฝั่งยาวอยู่แล้วนะครับฝั่งสั้นไม่ค่อยมีใครมาสนใจอะไรอยู่แล้วอะแต่อันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นนาฬิกาเรือนใหญ่มากๆนะครับเขาก็เลยเผื่อสายมาเยอะนะคือแบบมีการเผื่อบนเผื่อล่างมายาวเลยอะดังนั้นเนี่ยบางทีสำหรับบางคนตรงนี้มันอาจจะยาวเกินไปเราสามารถเอากรรไกรหรือว่าคัตเตอร์มาตัดตรงนี้ออกนะครับมันจะมีร่องตรงนี้นะเนี่ยฝั่งนี้นะครับเราก็ตัดตามร่องเลยพอตัดเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเหลือแค่นี้แล้วเราก็ย้าย buckle เนี่ยไปใส่รูด้านในที่เราตัดหรือว่ารูที่เราเลือกนะครับก็ลองเลือกเอาซึ่งก็เป็นระบบที่แบบโอ้โหผมเห็นครั้งแรกแล้วแบบนี่แหละที่ผมต้องการในนาฬิกาหลายๆแบรนด์นะครับนาฬิกาแบรนด์ต่างๆที่มีปัญหาเรื่องทำสายยางมาแล้วมันยาวเกินไปอ่ะแล้วแบบก็ไม่อยากจะทำสายสั้นออกมามันเสียเวลาผลิตหรือว่ามันเปลืองพวกโมแท่นพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยผมว่าทำแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือสุดยอดมากนะครับต้องชื่นชม EDOX มากๆนะคือจริงๆอ่ะผมใส่ความยาวแบบนี้ไม่ได้นะแต่ว่าพอตัดความยาวของสายฝั่งนี้ออกจนหมดแล้วแบบใส่รูด้านในปั๊บเนี่ยผมก็จะใส่ได้ทันทีเลยนะครับอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากจริงๆนะชื่นชมคนคิดเรื่องนี้มากๆนะครับก็อยากให้แบรนด์ Swiss ทุกแบรนด์ทำแบบนี้เลยอ่ะเยี่ยมจริงนะครับอันนี้อวยเลยอวยออกนอกหน้าเลยนะครับส่วนตัววัสดุสายเนี่ยก็เป็นสายยางค่อนข้างจะนิ่มเลยนะแล้วก็ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่ามีโลโก้เป็นโลโก้ของตัวแบรนด์อยู่ด้วยนะครับซึ่งที่มาที่ไปมันมาจากนาฬิกาทรายนะที่แบบทรงมันประมาณอย่างเงี้ยก็เท่ดีนะครับมีทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็ตัวสายเนี่ยมีความตีโค้งออกมาด้านนอกประมาณนึงนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะทำให้คนข้อมือเล็กรู้สึกอยู่บ้างนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้หักลงมาได้ตรงๆเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวลองใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ เรือนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เอาไปตัดสายนะ เพราะว่าเป็นเรือนที่ทางแบรนด์ส่งมาให้ลอง preview ลองใช้งานนะครับ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซน ตอนที่ผมยังไม่ตัดสายฝั่งเนี้ยผมก็จะอย่างเงี้ยเหลือพื้นที่ประมาณนี้ที่ต้องการเจาะรูเพิ่มนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดผมซื้อเรือนนี้มาจริงๆเนี่ยผมสามารถเอาตรงนี้ออกได้นะครับ ก็เอาคัตเตอร์ตัดเลย แล้วมันก็จะมารูสุดท้ายเนี่ยพอดีเป๊ะเลย ซึ่งผมเองเนี่ยมี EDOX เรือนที่เป็นของผมเองอยู่เรือนนึงนะ เดี๋ยวยังไงเอามาสาธิตให้ดูนะครับ แต่อันเนี้ยก็เอามาให้ดูก่อนว่าโอเค ข้อมือเล็กๆ ใส่ไม่ได้ แต่ว่ามันตัดสายได้ ซึ่งสุดท้ายก็จะใส่ได้อยู่ดีนะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวไงจะลองขึ้นข้อแบบอย่างนี้ไปให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ก็ตัดไม่ได้จริงๆนะ อันนี้ขออภัยด้วยนะครับ EDOX ไซส์ 44 มิลอยู่บนข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ก็ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะ คือถ้าเกิดตัดสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้อาจจะดูอ้าๆนิดนึงนะ แต่ของจริงมันจะแบบฟิตกว่านี้นะ ซึ่งถ้าเกิดตัดแบบฝั่ง buckle อ่ะ แล้วก็ใส่รูสุดท้ายอ่ะผมว่าพอดีเลยนะครับ ซึ่งทีแรกผมไม่คิดว่ามันจะใส่แล้วแบบมันจะรอดนะ แต่ด้วยความที่ lug to lug มันอ่ะ อย่างที่เห็นว่ามัน 50 มิลอ่ะ ซึ่ง 50 มิลอ่ะ คนข้อมือเล็กก็ยังพอใส่ได้อยู่นะครับ มันยังไม่ได้กางมากเกินไปจนรู้สึกว่าแบบมันยื่นเถอะทะมาก แล้วก็รูปทรงนาฬิกามันดูสวยด้วยแหละ สีมันดูดีนะครับ ดังนั้นใส่ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าน้ำหนักอันนี้รู้สึกแบบชัดเจนมากๆนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆจะใส่ทั้งวันนะครับทำงานคอมหรือว่าต้องมีการยกข้อมือตลอด ไม่ได้แบบมีการทิ้งข้อมือชิวๆเดินอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามีเหนื่อยเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดใส่ไปเที่ยวแล้วแบบข้อมือมันมีการแกว่งแบบฟรีสไตล์หน่อย มีที่ให้พักข้อมือหน่อย ผมว่าพอได้อยู่ แต่ถ้าเกิดต้องทำงานออฟฟิศอะหรือว่าทำอะไรก็ตามที่มันต้องยกตลอดอะขับรถอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ผมว่าก็จะรู้สึกประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของนาฬิกาที่มันกันน้ำระดับ 1,000 เมตรอยู่แล้วนะครับ มันเล็กสุดได้ประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งเอาจริงผมถือว่ามีความเล็กกว่าที่คิดนิดนึงด้วยนะ คือเห็นสเปค1,000 เมตรเนี่ยภาพในหัวนี่คือแบบจะต้องแบบโออาดูอลังการกว่านี้นะครับ แต่อันเนี้ยก็มองไกลๆถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดมาดูใน detail แน่นอนเราจะเห็นความนูนความสูงที่แบบมันมีความยกขึ้นมาจากตัวแขนเราเยอะนะ ซึ่งอันเนี้ยคนข้อมือเล็กก็จะรู้สึกเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆข้อมือใหญ่อะสมมติว่าเพื่อนๆข้อมือแบบมากกว่าผมสักประมาณนิ้วหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วใส่รูตรงนี้นะครับแบบยังไม่ต้องตัดสายอะไรเลย ข้อมือประมาณสัก 6.5 นิ้วเป็นต้นไปนะครับ มันก็จะขยับมาโซนนี้ละเนี่ยเริ่มรัดข้อมือได้ดีขึ้นละ แล้วมันก็ดูโอเคขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เห็นตัวสายมันโค้งเรียบเนียนกับข้อมือทุกอย่างมันก็ดูสมอัตราส่วนดูสวยมากขึ้นนะครับ ดังนั้นคนข้อมือใหญ่เนี่ยรับรองใส่สวยแน่นะครับสำหรับเรือนนี้นะ ส่วนสเปคตัวเครื่องนะครับเมื่อกี้ลืมพูดไปนะ ตามบนเว็บไซต์เขาบอกว่าเป็น Caliber 80 นะครับ ซึ่งชื่อก็คุ้นๆเนาะนะครับ แต่ว่าเครื่องด้านในเนี่ยเป็น base จาก Sellita SW 200 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ทำงานได้ดีนะ เป็นมาตรฐานตัวหนึ่งของนาฬิกา Swiss ราคาแบบ 30,000 50,000 ช่วงนี้อยู่แล้วนะ ก็ใช้ตัวนี้กันเยอะนะครับ แม้แต่นาฬิกาหลักแสนเนี่ยบางแบรนด์ก็ใช้เครื่อง SW 200 นะ ถือว่าเป็นเครื่องที่มาตรฐานดีมากๆนะครับ โอเค โดยสรุปเลยนะครับกับนาฬิกาเรือนนี้นะ ก็แน่นอนว่าด้วยขนาด case size ของมันเนี่ยมันก็จะมีความเฉพาะเจาะจงสำหรับคนข้อมือใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับในการเลือกใช้งานนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนข้อแบบประมาณสัก 6.5 นิ้วเป็นต้นไปอ่ะอันนี้ผมว่าโอเค ใส่ได้สบายเลย ซึ่งถ้ามาดูโดย detail เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ มีสเปคค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ เรื่องการกันน้ำเรื่องวัสดุ เรื่องการให้อุปกรณ์ทุกอย่างมาเนี่ยมันอยู่ในระดับเดียวกับนาฬิกาแบรนด์แบบ 7-8 หมื่นหรือว่าประมาณ100,000ได้นะครับ แต่ว่าราคาของตัวนี้มันอยู่แถวๆประมาณ 50,000 บวกลบเท่านั้นนะ ซึ่งถือว่าในกลุ่มราคานี้แล้วสเปคประมาณแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเยอะนะ คือโอเค ถ้าเกิดสเปคการกันน้ำ200 เมตร ในช่วงราคา 50,000 บวกลบเนี่ย ผมว่ามีเยอะเลยเต็มเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดระดับ 1,000 เมตรเนี่ย แล้วเรื่องวัสดุอะไรแบบนี้ผมว่าไม่ง่ายนะครับ ที่จะหาอะไรมาชนกับตัวนี้เหมือนกันนะครับ ใครที่กำลังตามหานาฬิกาไซส์ใหญ่ๆอยู่ก็ลองดูได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ น่าใช้งานดีมากเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ